สวัสดีครับนะครับ ช่องศิลป์เกษตรมาอีกแล้วนะไม่ค่อยได้เจอกันสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับนู่นไปแล้วหมูน้อย หมูน้อยชุดนี้2 เดือนแล้วนะครับนะฮะ2 เดือนแล้วนู่นไปนู่นแหละนี่แม่เขา รวยๆหิวข้าวยัง รวยๆหิวยังลูก รวยๆหิวยัง <laughs> หิวยังเลยเออรวยๆหิวแล้วเว้ย เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินรอแม่ก่อน รอแม่ก่อนเนาะช่วงนี้ นะช่วง หมูราคาลงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยนะครับเรามีหมูไว้หลายตัวเลยนะครับ20 กว่าตัว ก็ไม่ได้ปล่อย พอมาถึงช่วงปีใหม่โอ้ ไม่พอปล่อยนะครับไม่พอปล่อยเมื่อก่อนเขามาขอเนี่ย ตัวละ400 350 400 450โอ้เราเคยปล่อยตัวละพันขอ450นะเราปล่อยไม่ได้ ก็เลยดึงไว้ถึงปีใหม่นะพอมาถึงปีใหม่นะ ไม่พอ หมูไม่พอ ไม่พอลูกค้านะครับ อันนี้ก็ท้องแล้วนะ น้องแม่อะไรนะแม่กำไรตัวนี้แม่กำไร ตัวนี้แม่รวยๆกำไร ตัวนั้นแม่ถุงเงิน ถุงเงิน นี่ถุงเงินเลือดสูงเรา เลือดสูงเราไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สองตัวนี้ นะชุดนี้มี5 ตัวเหลือ2 ตัวนะครับเอามาเอาไปเลี้ยงนะครับ ไปเลี้ยง ถุงเงิน ถุงเงินเป็นไงลูกโอ้ยท้องแล้วถุงเงินท้องแล้วเนี่ยหน้าแหลมๆเนี่ย หน้าแหลมๆมันจะหลวดเลยเนี่ย หน้าแหลมๆ เดี๋ยวค่อยเล่นพ่อยังไม่ได้เล่นด้วยหรอกวันนี้ นะครับ หมูเราปล่อยออกหมดช่วง ปีใหม่ เกลี้ยงเลยไม่พอกัน แต่ว่า ยังเอาไว้เนี่ยนะครับเนี่ย3 ตัวเนี่ยว่าจะขุนไว้ทันให้มันทันสงกรานต์นะครับอันนี้ก็แจ๋วแหววนะแจ๋วแหววแม่สาว แม่สาวเชื่องเชื่องน่ารักน่ารักเนี่ย นี่เลือดสูงนะครับ เลือดสูงเหลือ3 ตัว เหลือ3 ตัวนะครับตัวนี้ไม่ปล่อยนะ ไม่ปล่อยขุนไว้ก่อน ขุนไว้รอสงกรานต์ก่อนลูกเนาะ แต่จะใครจะเอาไปเลี้ยงก็เอานะมันเหลือตัวเมียอยู่ ตัวหรือ2 ตัวมั้งเนี่ยนะครับก็แม่บ้าน ปล่อยออกช่วงปีใหม่คนมาแย่งกันเอา เจ๊แววลูกมา เจ๊แววเนี่ย <laughs> เจ๊แววให้มาอยู่กับน้องๆนะครับ นู่นหลุดมาจาก จ่อย จ่อยเดี๋ยวนี้เริ่มจะเริ่มติดสัตว์เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว มีอาการดุๆหน่อยนะเนี่ยนะ จ่อย ดูนะหน่อยจ่อยจ่อยเอ้ย สวยจะดุแล้วลูก จ่อยจะให้เป็นพ่อพันธุ์ต่อไป นะ ให้เป็นพ่อพันธุ์ต่อไป พอแยกจ่าแหววออกไปก็ จะตามจ่าแหววเนี่ยจ่าแหววมาอยู่นี่นะครับ จ่าแหววมาอยู่นี่ กับน้องๆนะกับน้องๆนะจ่าแหวว เดี๋ยวจะเอาสองตัวนู้นนะมารวมด้วยนะครับเดี๋ยวนี้วิ่งออกไปไกลเริ่มหากินไกลไปเรื่อยเดี๋ยวหมาจะกัดเอา นะครับเพราะว่าเราเลี้ยงไว้ใน ติดกับ เพื่อนบ้านนะครับ รอดจะเป็นเพื่อนบ้าน ก็จะวิ่งไปหลุด กล้วยเขาบ้างไป ออกไปไกลบ้างนะหมาบ้านอื่นเขาจะ ไล่กัดเอานะครับ ช่วงนี้ถ้า <coughs> หมูนะฮะหมูน้อย ในช่วงจังหวะนี้ไปจนถึงสงกรานต์เนี่ยนะครับใครมีถ้าราคายังไม่ขึ้น ทนให้อาหารไปก่อน นะ พอถึงเทศกาลโอ้ไม่ พอขาย นะครับไม่พอแบ่ง ลูกค้า มารอ เอามาแย่งเอานะครับ ถุงเงิน ถุงเงินเอ้ย หิวยังลูก หิวยังรอแม่นะ รอแม่ลูกนะ นี่ถุงเงิน นี่เป็นเลือดสูงนะ ให้ลูกหลายรุ่นแล้วเนี่ยนะ ตอนนี้ก็มีแต่แม่พันธุ์ท้องหมดแล้วนะครับท้องหมดแล้ว ว่าอีกสัก2 เดือน 3 เดือนก็จะ มีลูกหมูออกมาวิ่ง นะครับจากมกรากุมภาสักมีนานี่น่าจะ คลอดหมดแล้วนี่พ่อพันธุ์เรารูปหล่อเราเนี่ยรูปหล่อเราเนี่ย รูปหล่อเฮง เฮงรูปหล่อ เฮงเอ้ยเอ้านอนลงแล้ว รูปไหนไม่ได้ <laughs> เอารูปไหนไม่ได้ให้นอนให้พ่อจับ เอ้ย จับ นอนลงเลยนะ ลูกเฮงนี่เชื่องมากนะครับ เฮงนี่เชื่อง ตัวใหญ่เลยตัวดำปึ๊ดเลยนะ ดูแผง <laughs> ดูแผงใหญ่ๆนะครับ ท่านที่เลี้ยงหมูป่าเนี่ยต้องให้ความสนิทสนมอย่างนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ว่าจะ ไว้ใจเขาสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเมื่อมีความสนิทสนมมันก็จะมีความปลอดภัยมากกว่าการให้อาหารการทำความสะอาดคอกนะครับ ก็จะ มีความปลอดภัยคอกนี้จะแคบหน่อยนะครับเพราะผมขยายไปฝั่งนู้นนะครับ ขยายออกไปให้รองรับลูกหมู ให้เขาคลอดในคอกที่ปลอดภัยเวลานั้นเขาจะออกข้างนอกไม่ได้ เมื่อก่อนปล่อยไว้อย่างเงี้ย พอฝนมาน้ำเข้าโอ้ชุดนั้นหมูตายไป20 ตัว 21 ตัวนะครับ สูญเงินไป20,000สมัยนั้นนะ หมูมีราคานะครับช่วงหมูมีราคาเรา เอาหมูไว้ไม่ทัน พอพื้นแฉะ ลูกหมูขี้ไหล นะฮะเราดูแลไม่ทันก็ตาย ฉะนั้นเสียดายมากนะครับ ทีนี้เราก็ ให้หมูใหญ่เขาอยู่ แล้วก็หากัน ให้หมูใหญ่เขาอยู่ ส่วนหมูน้อยก็ให้อยู่คอกที่ปลอดภัยหน่อยนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับ FC ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเล็กๆเราหน่อยเป็นกำลังใจให้กัน ฝากเป็นกำลังใจให้กับ FC ให้กับ ท่านที่เลี้ยงสุกรเลี้ยงหมูป่านะครับ ทำการเกษตรทุกท่านได้มีกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีปีใหม่ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม